สระวันละคำวันนี้คือสระอะสระอะเมื่อไม่มีตัวสะกดจะใช้หรือปรับวิสัญชนีลงไป กับแบบไม่มีหรือไม่ปรับวิสัญชนีลงไป แต่ถ้ามีตัวสะกดจะใช้ไม้หันอากาศแทน แต่ทั้งหมดนี้เวลาที่เราสะกดคำเราจะต้องออกเสียงว่าอะเหมือนกัน ไปดูการนำไปใช้ ไปดูวิธีการใช้สระอะกันเลยค่ะ ไปกันเลย สระอะเมื่อไม่มีตัวสะกด เราจะมีการใช้หรือปรับวิสัญชนีลงไป เช่นคำว่า ขออะค่ะ วัดป่าค่ะที่อยู่ใกล้ๆโรงเรียนเราเลย หรือแบบไม่มีหรือไม่ปรับวิสัญชนีลงไป เช่นคำว่า ขนาด นักเรียนจะไม่เห็นวิสัญชนีอยู่ในคำว่าขนาดเลย แต่เวลาที่เราสะกดจะมีสองพยางค์คือ ขออะค่ะหอนออาดอนาสระอะเมื่อมีตัวสะกดมาต่อท้าย จะใช้ไม้หันอากาศแทน เช่นคำว่า ขออะบอค่ะ